สวัสดีครับ ตัวที่ท่านลูกค้าเห็นอยู่นี้เป็นตัว แอททราจ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย รุ่นรถก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ ปกติโดยทั่วไป โมเดล สิบแปด สิบเก้า จะมีอยู่ สาม เกรด สี่ รุ่นนะครับนะฮะพอปีโมเดล ยี่สิบสอง เนี่ยก็จะเหลืออยู่ สอง เกรดนะครับ เกรดที่ท่านเห็นเนี่ยก็เป็นตัว GLX CVT ตัว Special Edition นะครับนะตัวนี้ สีก็จะมีสีแดงสีเหลืองกับสีขาว มันก็จะมีแค่สามสีแค่นั้นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ เออราคานะครับ ตัวแต่งตัวนี้ก็คือทั้งแรปหลังคากระจังหน้า ล้อแม็กแล้วก็ ขอบ ขอบกระจกด้านข้างนะครับ ที่ปรับเพิ่มเข้ามา เเพิ่มด้วย ปลายท่อนะครับ ปลายท่อนะครับนะปลายท่อ นะครับ ราคาปรับขึ้นประมาณ หมื่นสี่พัน ครับ โดยปกติทั่วไปแล้ว ถ้าเป็นตัว GLX ตัว CVT ธรรมดาเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้ปรับขึ้นอีก หมื่นสี่พัน นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน สี่หมื่นสามพัน ครับ ส่วนด้านในนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น เบาะผ้า two-tone นะครับ นะเบาะผ้า two-tone นะครับ เป็นสีแดงดำนะครับ เบาะผ้า two-tone สีแดงดำนะ เห็นไหมชัด เห็นชัดไหมครับนะ โอเค ส่วนด้านในในเรื่องของออปชัน นะครับ พวงมาลัย multifunction ไฟฟ้าอยู่แล้วแอร์แบ็กคู่หน้าระบบต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แอร์ธรรมดาครับนะ เกียร์ CVT ครับนะ กุญแจกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทกับกุญแจธรรมดานะครับ ประมาณนี้ โอเค หน้าจอ ก็สรุปแล้วตัวปรับเปลี่ยนก็คือจะเปลี่ยนด้านในนะครับ เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีการแรปหลังคามาให้นะครับ ล้อแม็กแม็กก็จะแม็กลงดำ นะครับ แม็กสิบห้าครับ หน้ายางหนึ่งแปดห้าซีรีส์ห้าสิบห้านะครับ อาร์ สิบห้า นะครับ ดิสหน้าดำหลัง ระบบช่วงล่างก็ยังเหมือนเดิมครับ ระบบ เอ บี เอส บี ดี หรือว่า บี เอ นะครับ ระบบการทรงตัวแล้วก็ออกตัวบนทางลาดชันครบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว แอสตรา ครับ ถ้าเป็นตัวมิลาดเดี๋ยวผมจะถ่ายทำอีกทีนึงนะครับ ตัว มิลาดนะครับ ราคาก็จะเพิ่มเหมือนกันครับ ออปชันที่แต่งขึ้นมาราคาอยู่ที่ หมื่นสี่พัน เหมือนกันครับ นะเพิ่มขึ้นมาจากราคา ห้าแสนกับเก้าพัน เพิ่มเข้ามาอีก หมื่นสี่พัน นะครับ ราคาก็จะเป็น ห้าแสน สองหมื่นสามพัน ครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวใหม่เลยนะครับนะ <laughs> เมื่อกี้กำลังถ่ายทำครับนี่ผู้จัดการครับ ประมาณนี้ สวยครับทบทวนนิดนึงนะครับในปีโมเดล ยี่สิบสอง เนี่ยมิราจและแอสทรานะครับก็จะปรับ เปลี่ยนใหม่นะครับส่วนเกรดเนี่ยก็จะตัดตัว จี แอล เอส Limited ตัวท็อปออกนะครับนะ เอาตัวท็อป เอามาใส่ในตัวรองครับเป็นตัว จี แอล เอส นะครับออปชั่นจะได้ออปชั่นเต็มแต่ราคาก็จะเป็นราคาที่ถูกลงครับประหยัดกว่าอีกประมาณกับ สี่หมื่น นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าครับนะประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น กว่านะครับนะ เดี๋ยวผมทำลิงก์ราคาไว้ด้านล่าง นะส่วนออปชันที่เพิ่มมาก็มีประมาณนี้นะเช่นล้อแม็กดำ กระจกมองข้างสีดำและหลังคาสีดำกระจังสีดำ นะครับด้านในก็เป็นเบาะผ้า two-tone สีดำแล้วก็มี ตัว เนี่ยท่อครับท่อปลายสแตนเลสที่ผมพูดไปนะครับ นะ โอเคเอาราคาเดี๋ยวผมทำไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวถ้ามิราจขึ้นมาเดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่องของตัวมิราจอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับวันนี้ก็ดูรถใหม่กันครับนะพอดีเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับนะ พนักงานก็ถ่ายรูปพร้อมกัน อันนี้คาเฟ่ Special ครับนะ รถสวยครับรถสวย
ขอกล่องนี้เลย
อ่าผู้จัดการครับผู้จัดการ รู้ไหมเนี่ยรุ่นไหนครับรุ่นไหนครับ
นี่เป็นรุ่นแรกขาดครับ
เอ่อรุ่นแอททรานะครับตัวนี้เป็นตัว Special Edition
ครับ
ปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ใช่ครับ ใหม่ล่าสุดครับ
ไม่ล่าสุดปีหน้า มีแคมเปญอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ ถ้าเป็นตัวโปรโมชั่นนะครับ จะเป็นตัวที่รับรถอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยนะครับ
อ๋อเจ็ดพันเก้า
ก็จะมีแถมชุดแต่งด้วย
โอเคโอ
มีแถมชุดแต่งให้รอบคัน
้
นะครับ
โอเค
ตัวไฮไลท์เลยครับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้แล้วก็จะหมด โปรก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ลูกค้าที่เป็นในกลุ่มของข้าราชการนะครับ ตอนนี้รับส่วนลดเพิ่มนะครับ
โอเค
มีส่วนลดเพิ่มต่างหากนะครับ แล้วก็มีดอกเบี้ยพิเศษด้วย
โอเค ขอบคุณครับครับ สวยครับสวย ที่ผู้จัดการครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลงมิราจนะครับผมโอเคขอบคุณนะครับ